ฮะ
เดี๋ยวกุ้ง กำลังดูว่า
ไม่น่ารัก
ก้อนเนื้องอกเล็กลงใช่ไหม
อ๋อมันอยู่ตรงมุมนี้ค่ะ
โอ้ย
อ๋อมันอยู่มุมนี้เลย โอ้หาไม่เจอ มันอยู่ไม่เกี่ยวกับนั้นเลยค่ะอยู่มุมนี้เลย เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยจริงๆเนี่ยมาอยู่ด้านข้างนี้เลยค่ะ ตรงมุมนี้ไม่มีเลยค่ะเนี่ย
อันนี้อยู่ตรงกลางเนาะอันนี้กลาง
นี่ตรงกลางไม่มีมีก้อนเล็กก้อนหนึ่ง
cervix อยู่ทางอีกด้านหนึงอยู่ทางหัวเออใช่
เนี่ยสวิตอยู่ตรงนี้ ใช่ใช่
อันนี้ myoma อันนั้นตัวไอ้ implant ลกใช่ไหมเห็นนูนๆอยู่ตรงเท้าน้อง
ใช่ค่ะใช่ใช่เนี่ยตรงนี้ค่ะ
ก็อยู่ fundus ดีสวยดี
ลกก็อยู่ข้างบนใช่ค่ะ
ครับเออปลอดภัย
เดี๋ยวนะกำลังหามุมที่เห็นตัวแต่ดิ้นแล้วเนี่ยค่ะ
ดื้อ ไม่เหมือนแม่มัน
ดิ้นละ
<laughs>
ดิ้นใหญ่เลยแต่ว่า ยังไม่ค่อยชัดอันนี้ตรงส่วนตัวอ๋อ นะคะ
อุ้ยอุ้ยมีดิ้นด้วยมีดิ้นด้วย
ใช่ดิ้นใหญ่เลยอ่ะ
นี่ใครมากวนวะ
ดิ้นเยอะดีเลย นะคะ
วันนั้นเขากวักมือให้ด้วย
จับเลย
กระดิกขาด้วยอ่ะอันนี้ อยากเตะฟุตบอลกับป๊าป๊าหรือเปล่า
โอเค ดิ้นมาก นี่ขานี่มือเนี่ยมาจับขานี่มือค่ะ
อุ้ยมีโบกมือสองข้าง
เนี่ยเท้าเนี่ยเท้าเนี่ยฝ่าเท้าเนี่ย
มีสีตาด้วย <laughs>
อันนี้มือมาจับนะคะเนี่ยอันนี้ฝ่าเท้าโชว์เท้าขึ้นมา
เอ้ ย
เท้าอีกข้างนึง
อาจารย์วันนี้กี่วีคแล้วจ๊ะ
ก็วันนั้น10 12ไหมคะ เดี๋ยวคุณดูให้เพราะว่าจำได้กุ้งก็นับเอาจากครั้งที่แล้ว10 11 12ลืมดูได้เดี๋ยวกุ้งเข้ามาดู เดี๋ยวลองดูก่อนแต่นี่ยังไม่เต็มตัวดีนะคะ12นะคะเพราะว่านับจากเป็นวันเสาร์มันนับทุกเสาร์อาทิตย์เนาะ
ครับ
ใช่ไหมคะ พอดีวันนั้นมัน10ละวันที่เลือดออก มันก็2อาทิตย์พอดีก็
12นี่ก็12เซน หรือนิ้ว
12 สัปดาห์
12สัปดาห์
นี่มืออีกข้างหนึ่ง นี่มืออีกข้างหนึ่ง ดูไม่ค่อยชัดนะเนี่ย โอเคตรงนี้ หัวใจอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าดิ้นขนาดนี้ก็ชัดเจนอยู่ค่ะ มีกระโดด มีกระโดด
เอ๊ะ เอ๊ะ
ชอบเต้น
ตัวเล็กมากเลยเนาะอาจารย์
ใช่ตัวยังเล็กอยู่ กี่เซนนะเมื่อกี้ลืมดูเลย ลืมดูว่าเมื่อกี้กี่เซน โอเค146นะคะ ก็เต้นปกติเห็นไหมเริ่มกลับมาอยู่ในเรนจ์ของมันละ
ครับ
นี่จริงๆตรงนี้เป็นหน้าด้วยแต่ยังไม่ชัดเนี่ยตรงแถวตาแขน มันเล็กๆมากเลยค่ะนี่แขนข้างนึง
อืม
นี่แขนอีกข้างนึงนะคะ
ค่ะ
นะ ขาอยู่ข้างล่างนี่แหละเนี่ยเท้าสองข้าง เท้าสองข้าง เนี่ยยังไม่มีสายสะดือ นี่ค่ะ นี่ในเท้าเนี่ยค่ะหลังค่ะ
ดิ้นใหญ่เลยดิ้นใหญ่เลย
นี่ถีบกันอยู่สองข้างเลย
นี่ไปกวนไม่ได้เลย
เนี่ยงอไปงอมาสองข้างเลยไขว้กันอยู่ตรงนี้ไขว้กันละ
ค่ะ
โอเค ความยาวตัวความยาวชัด โอเคค่ะตรงนี้ โอเคความยาวตัวนะคะโทษที ก้นนะคะอันนี้หัว ประมาณ 5.7 เซน12 สัปดาห์ 2 วัน นะคะ
5.7
5.7 ละแค่5 เซนเองนะ
5 เซน
โอ้ย โทษทีเดียว
เนี่ย แต่อันนี้เท้าสองข้างเห็นเนาะอันนี้ขาสองข้าง
ค่ะ
อันนี้มือ เดี๋ยวนะ แต่ก็ไม่แน่ใจจะผู้หญิงก่อนไหมอะ เห็นอะไรหรือยัง
ไม่รู้อะ ไม่รู้อะยังไม่ลุ้นเลย
ยัง
เปล่าหรอกเห็นหน้าตาดู
ดูสวยใช่ไหม
ดูวันนั้นขึ้นกุ้งก็เลย
สิวขึ้น
หรือจะพูดสิวขึ้นหรอแต่กุ้งว่าดูหน้าผ่องขึ้นนะ
แบบกับเป็น คนไม่เคยมีสิวอย่างเงี้ยมันขึ้นสิวขึ้นอาจารย์
หรอแต่กุ้งดูว่าหน้าผ่องขึ้นนะเมื่อกี้ที่กุ้งมองอะ
บังคับให้แต่งหน้า
หรือว่านอนเยอะ
<laughs> ไม่โดนแดด
ไม่โดนแดดใช่
ไม่โดนแดดเลย
เนี่ยตอนนี้ใครออกมาข้างนอกนี้เจอแต่แดด
ใช่
เนี่ยนี่ขาเขาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันตีนเขาเรียกตีนกบแหละ
ติดกับ
เล็กๆน้อยๆแต่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรนะ
เป็นลูก
ฉีดยาเฉยๆไม่สะดวก
ไม่แน่ใจ
เป็นลูกออส
ท่านคะ ER บอกว่าไม่สะดวกรออยากได้แค่ออเดอร์ฉีดยาได้ไหม
เดี๋ยวกุ้งคุยก่อนค่ะเขาจะกลับไปรักษาที่นู่นไหม
ยังไงก็ต้องคุยให้ยืนยัน
เนี่ย
โอเค
ดูดิพุงอ่ะพุงเบ้อเร่อเลย
พุงตุ้ยนุ้ยนะแม่ไม่ค่อยกินแต่ลูกกินเยอะนะ
โอเค
เขาคงดูดสารอาหารจากเราใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวรอโตกว่านี้เพศยังไม่ชัดนะคะเมื่อกี้เห็นแค่จุดๆแต่ก็ไม่มีเลือดออกนะคะหลังรกดีนะเนี่ยไม่มีเลือดออกเลย
ยังไม่รู้ หลังลกใช่ไหมโอเค
มาเลยใช่ไหม
เนี่ยค่ะเนี่ยเรียบขาวดีนะคะ
หมดดูก็กลมดี โอเค
แต่กำลัง
พลาเซนต้า
เนื้องอกไปอยู่ด้านข้างหมดเลยค่ะแทบไม่อยู่ตรงกลางเลยเนี่ยตรงกลางด้านหน้า
ครับ ถ้าอย่างนี้ตอนคลอดนี่เอาออกได้ไหมถ้า แต่ต้องดูตอนนั้นอีกทีหนึ่ง
ใช่เพราะพี่เอกเพราะมันเป็น
ใช่
ด้านล่าง
ครับ
คราวนี้ด้านล่างเนี่ยเอาจริงเอาออกยากกว่าด้านบนนะ
มันจะออกยากเนาะครับ
ใช่มันของแตง
ครับ
ไอ้ด้านล่างด้านหลังเนี่ยเอาออกยากแต่ถ้าเป็นด้านบนเนี่ยแงะง่าย
ครับ
นะคะโอเค
นะเดี๋ยวค่อยพิจารณา